เอา music นะฮัลโหลสวัสดีครับกลับมาครับสำหรับ Minecraft อีกรอบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวภาคนี้นะครับ เราจะไปสร้างไอ้เครื่องเก็บไข่ต่อนะครับ โรงงานเก็บไข่ต่อหรือโกดังเก็บไข่ของเรานะครับ เนื่องจาก part ก่อนนั้นนะครับ ก็ได้ให้ผู้เล่นนะฮะเลือกนะฮะรูปแบบว่าจะเก็บยังไงนะฮะ ไม่ถึงตรง ในส่วนของ ทางด้านการเก็บไข่แบบแรกอ่ะคือมีแท่งแก้วทิ่มเข้าไปในตูดไก่ใช่ป่ะ <coughs> เรียนจะไม่มีเสียงเลย แบบแรกนะฮะคือแบบมีแก้วเนี่ยแบบท่อมันคล้ายๆท่อแก้วทิ่มเข้าไปในตูดไก่เลยใช่ไหมฮะส่วนวิธีที่2นี่คือขยายถาดรอง วิธีที่2นั่นคือขยายถาด โอเควิธีที่2คือขยายพื้นที่ในการรองรับไข่ของมันใช่ไหมฮะส่วนวิธีที่3คือก็ไม่รู้นะฮะเพราะว่า เดี๋ยวต้องรอดูผลลัพธ์ในคอมเมนต์นะฮะแบบวิธีที่3ก็คือสร้างเป็นตูดไก่นะครับใครที่ไม่เข้าใจในสิ่งที่ผมพูดนะครับย้อนกลับไปดู1คลิปนะฮะคือนี่คลิปที่เท่าไหร่ก็จะไม่ได้นะครับแต่ก็คือย้อนกลับไปคลิปนึงนะ สมมติคลิปนี้คลิปที่47 74วงเล็บมั้ง นะคลิปที่74หรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะ โอเคสตาร์ทดีแล้ว จะพูดอะไรเนี่ยอ๋ออยากได้ตูดไก่แบบไหนนะครับ <laughs> ก็ให้รีบทิ้งคอมเมนต์ไว้ ในคลิปก่อนนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับจะได้ลงมตินะครับว่าจะทำ ที่เก็บไข่แบบไหนนะครับระหว่างทำท่อเสียบเข้าไปในตูดไก่แล้วก็ทำถาดรับ ไอเทมเพิ่มมากขึ้นหรืออันนึงก็คือทำตูดไก่นะครับคือจากการทดลองมาแล้วเนี่ยการทำตูดไก่เนี่ยอันนี้เป็นการทำแบบทุเรศทุเรศนะฮะแต่มันได้ผลจริงไข่มันไม่ออกนอกกรอบแล้ว hopper ก็ใช้อันเดียวมันก็ดูดไข่ได้นะครับเหมือนแบบตูดไก่มันเป็นตัว control ไข่ได้ดีเหมือนกันนะครับ คลิปแต่ละคลิปนี่โคตรทุเรศเลยจริงๆนะครับ จะทำอะไรวะเนี่ยลืมอ๋อ <laughs> จะสร้างโรงงานต่อนะครับจะสร้างโรงงานต่ออย่างที่บอกไปก็คือจะมีสวิตช์ใช่ไหมก็คือแบบคอยโยกเปิดปิดเปิดปิดเปิดปิดได้นะครับว่าแบบ จะระบายคลังไข่ในแถวไหนอะไรประมาณนี้นะแล้วก็จะทำระบบ ท่อเก็บของนะฮะทำท่อเก็บของแล้วก็ทำ ระบบเปิดปิดอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งในคลิปนี้นะครับก็ต้องขอบอกว่าใช้ hopper เยอะอีกแล้วนะฮะ มันคงเป็นโปรเจกต์อะไรที่ค่อนข้างกิน hopper อยู่กินทรัพยากรไม้อยู่นะครับอันนี้ผมก็ไปตัดมาเพิ่มนะครับตรงสวนป่าสวนด้านหลังนะครับตอนนี้ก็ ใช้คำว่า ไม้แทบจะหมดโลกเลยดีกว่านะครับแล้วทำไมบางคนบอกพี่ไม่ทำฟาร์มโอ๊กเองหรือไม่ทำฟาร์มต้นไม้เองนะครับก็ขอเรียนให้ทราบว่าผมขี้เกียจนะครับขี้เกียจทำนะครับอีกอย่างเวลาเราตัดไม้ทำลายป่านี่คือเราจะได้มีพื้นที่สร้างบ้านอะไรประมาณนี้ใช่ป่ะเราก็ปักท็อตอะไรเงี้ยพื้นที่บริเวณนี้มันก็จะปลอดภัยใช่ป่ะคือก็รู้อยู่ว่าเป็นคนที่โคตรเกลียด creeper เลยนะฮะ อ๋อ <coughs> อ่ะทำต่อนะครับ เนื่องจากคลิปนี้ก็ต้องใช้ไม้เยอะนะฮะ ก็ไม่รู้ว่าไม้มันจะพอหรือเปล่านะครับ เราก็ไปกันตามเนื้อผ้านะครับ โอเคนะครับ ส่วนบางคนก็ถามหานะครับ น้องม้านะครับ ว่าม้ามันอยู่ไหนนะครับ ม้าผมจับมันไว้ตรงนี้แล้วนะฮะ ตอนแรกมันเป็นคาบหมูเป็นที่ขังหมูใช่ไหมฮะ แล้วก็มี ป้าย I hate pig นะครับ แต่ตอนนี้ก็เปลี่ยนแล้วนะครับ มาเป็นที่ขังม้าแทนนะฮะ แต่ยังไงเราก็เนี่ยหมูมันก็มาเดินเล่นเนี่ย เดินเล่นมันก็ไม่เหงาดีนะครับ แต่ยังไงล่ะฮะเราก็จะเดินทางด้วยไอ้นี่นะครับ โอเค อ่ะเรามาตรวจสอบกันดีกว่า วันนี้ฟาร์มวัวของเราเป็นใจหรือเปล่า วันนี้อารมณ์ดีไหม วันนี้อารมณ์ดีไหมฮัลโหล วันนี้อารมณ์ดีไหมฮะ วันนี้อารมณ์ดีนะฮะ โอเค <coughs> ก็ยังโอเคที่ยังอารมณ์ดีนะฮะ ก็ขอให้อารมณ์ดีอย่างนี้ไปทุกวันนะครับ เพราะว่ามันแหลกมาก ถ้าผู้ชมบอกอะไรให้นะ ถ้าสมมุติคิดจะทำฟาร์มสัตว์อะไรแบบบ้าๆบอๆแบบเยอะๆนะฮะ แบบทำแบบโลภมากอะไรประมาณนี้ขอแนะนำไปทำไกลๆบ้านนะฮะ ไม่ใช่นะมันอาจจะเป็นอย่างนี้ได้นะฮะ คือบางคนเคยแล้วนะฮะ แบบ ยังไงอะเหมือนแบบอยากได้ความสะดวกสบายไงทำฟาร์มสัตว์แบบวัวเยอะๆ แกะเยอะๆ แบบฟาร์มแกะเห็นป่ะ เห็นผมทำป่ะ ตรงนู้นนะ ตรงนู้นนะ เห็นป่ะ ไก่บ้านไหม ไก่บ้านถูกต้องฮะ เพราะว่าอะไร แกะมันเยอะ คิดสภาพดิถ้าสมมติแกะมันมาอยู่ตรง แป๊บหนึ่งนะ ม้ามันออกมาได้ไง ขับเข้าไปดิ ขับเข้าไปนะฮะ แกะคือถ้าเป็นมีสัตว์อะไรต้องการแบบเลี้ยงเยอะๆอะไรประมาณนี้แบบทำเป็นฟาร์มใหญ่ๆนะแนะนำให้ไปไว้ไกลๆบ้านนะฮะ คือถ้าเราจะใช้เราค่อยเดินไปตรงนู้นนะฮะ งั้น1เซิร์ฟเวอร์จะ lag 2เกมเราก็จะ lag เช่นกัน และคิดสภาพดีถ้าสมมติบ้านเราอยู่ใกล้ๆฟาร์มสัตว์เนี่ย โอ้ยพูดเร็วไปหน่อยแรปเลยนะครับ ถ้าบ้านเราอยู่ใกล้ฟาร์มสัตว์เนี่ยคิดสภาพดีอย่างถ้าสมมติบ้านเราอยู่ใกล้ตรงฟาร์มไก่เกิดอะไรขึ้น เรากำลังคาบของอยู่ไก่มันก็ร้อง แล้วก็คิดสภาพถ้าสมมติเวลาไก่มันอยู่ใกล้เราเยอะใช่ไหมมันจะมีเสียงตีนไก่อะครับ เหมือนข้าวเกรียบเหมือนแบบเอาหยิบขนมเลมาแล้วบีบเล่นนะฮะ ไม่เชื่อเนี่ยเสียงมันจะกรับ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  เสียงแบบเนี้ย เสียงไก่พอรับได้นะแต่เสียง เหมือนข้าวเกรียบทอดกรอบอะ เหมือนข้าวเกรียบทอดกรอบนั่นแหละโคตรเกลียดเลยเสียงเนี้ย นี่พูดถึงรูปแบบตูดไก่นะครับไปคอมเมนต์เลยนะครับขอร้องโอเคนะครับ เขียนไปเลยว่าคุณต้องการ แบบไหนแบบแรกคือแท่งแก้วเสียบเข้าไปในตูดไก่แล้วก็จะไม่มีรูตูดตรงนี้นะครับหรือบางคนอะไรหรือบางคนสร้างช่องที่4มาบอกว่าทำเป็นกระจกทิ่มเข้าไปในตูดไก่ด้วยแล้วก็มีรูปตูดไก่ด้วย คิดมานะฮะกรุณาคอมเมนต์ไว้นะฮะคือมันมีแค่3ตัวเลือกเอ้ยมีแค่4ตัวเลือกนะฮะมีแค่4ตัวเลือก หรือเปล่าวะ แป๊บหนึ่งนะ แท่งแก้ว1ขยายนี้2ตูดไก่3แล้วบางคนอาจจะทำเป็น4นะครับคือมีตูดไก่ด้วยแล้วก็มีกระจกด้วยอันนี้ก็ไปดูเอาแล้วกันนะว่ายังไงนะฮะ เพราะว่าแบบนี้ก็นะเล่นไปถามไปนะว่าจะสร้างยังไงนะฮะไม่คิดเองอะให้ผู้ชมคิดเอา นะครับแบบนี้เกิดขึ้นได้เพราะมีคนดูนะฮะเพราะคนดูก็บอกว่าทำแบบนู้นดิทำแบบนี้ดินะครับโอเคนะครับตอนนี้สังเกตคือไก่มันออกไข่มันเยอะเรื่อยๆเห็นป่ะออกไข่แบบเยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นก็ไม่น่าจะเป็นการที่เสียฟรีนะครับที่เรามาทำฟาร์มเก็บไข่เยอะอย่างนี้นะครับคือตอนนี้ได้ เนี่ยต่อเข้า <laughs> ต่อแป๊บหนึ่งนะคือตรงนี้ทำทางเดินชั่วคราวไว้ก่อนเพราะว่าเราจะต้องใช้นะครับเพราะตรงนี้คือไข่มันลงมาทางนี้ใช่ป่ะไข่ลงมา สมมุตินะฮะ สมมติไข่มันลงมาด้านนี้ รอป๊อกรอป๊อก ตึ๊บเห็นป่ะไข่ก็มาตัวนี้ฮะแล้วมันก็ลงไปข้างล่างใช่ไหมฮะเรามาดูสภาพไข่ของเรากันดีกว่า ไม่ถึงมาดู <laughs> สภาพไข่ของเราดีกว่าบางคนแม่งคิดไปนู่นละ ใจเย็นแหม บางคน ดูสภาพไข่ไม่พี่มาดูไข่ของผมก่อนไม่เอานะ บางคนไม่เข้าใจไม่เป็นไรฮะถ้าไม่เข้าใจไม่เป็นไรนะฮะก็ดีใจที่ไม่เข้าใจนะครับอันนี้คือสภาพไข่นะฮะไข่ของผมนะฮะไข่นะฮะก็เห็นป่ะฮะ ก็ไม่ทันไรนะฮะไข่มันก็จะเต็มกล่องแล้วนะฮะ แล้วคิดสภาพถ้าสมมติเราแบบคือนี่ไม่คือหนึ่งมันอาจจะอยู่ในสปาช้างด้วยประมาณนี้ใช่ไหมฮะมันก็ไข่มันก็มีการป๊อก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 เด้งไข่มีการเด้งดึงสะเทือนตลอดเวลานะฮะ ไม่เอาไม่เอา <laughs> คิดไปนู่นละไข่มันมีการประมวลผลตลอดนะฮะก็คือไข่มันจะออกตลอดนะฮะไข่มันจะเยอะดีนะครับโอเคเราจะไม่พูดเรื่องไข่แล้วนะฮะ มันแบบไอ้พวกนี้แม่งชอบคิดไปลึกอะไรประมาณนี้พอพูดไข่เยอะอะไรประมาณนี้หรือไม่ก็แบบแหมผลผลิตดกอะไรประมาณนี้ถุย โอเคแล้วเราลงมาข้างล่างตรงนี้ก่อนนะครับผมก็จำไม่ได้ตอนนั้นผมมาวาง hopper ไว้ทำแมวอะไรตรงนี้นะครับอาจจะทดสอบบางอย่างนะฮะ แต่ยังไงนะครับตรงนี้คือผมได้วาง hopper ตรงตูด ไม่รู้สึกช่วงนี้มีแต่ตูดเนาะนะฮะสังเกตนะครับคือตอนนี้เห็นป่ะฮะผมได้วางคลิปวาง creeper วาง hopper ไว้ใต้ตูดกล่องนะฮะคือเมื่อแบบสมมุตินะเราหยิบไข่ไก่จากกล่องนี้ไปปึ๊กใช่ป่ะ กล่องมันว่างใช่ป่ะ hopper ก็จ่ายไข่ลงมาข้างบนมันก็จ่ายลงมามันเหมือนแบบ มันเหมือนกับ เคยแบบไปตามห้างป่ะที่แบบเวลาเรากดกล่องกระดาษทิชชู่ก็ได้อะในห้องน้ำห้างก็ได้2 บาทใช่ป่ะกล่องมันก็ซ้อนๆกันใช่ป่ะพอเรากดป๊อกใช่ป่ะกล่องข้างบนมันก็ลงมาข้างล่างใช่ป่ะ มันแบบของล่างถูกเอาไปแล้วปุ๊บข้างบนมันก็มาลงสภาพมันก็คล้ายๆกันนะครับคืออันนี้เราหยิบไข่ออกมาใช่ป่ะมันก็จะลงมาเรื่อยๆนะครับส่วนตรงข้างล่างนี้นะครับก็เดี๋ยวจะมีสวิตช์นะฮะคือคอยเปิดปิดนะครับคือตรงนี้ก็เดี๋ยวจะมีทางมาประมาณนี้แล้วก็เดี๋ยวจะมีสวิตช์ นะฮะเปิดปิด คือถ้า เราโยกสวิตช์เนี่ยก็คือมันแบบเป็นการปลดล็อกคือมันแบบให้ไข่เนี่ยมัน ให้ไข่เนี่ยมันแบบปลดปล่อยได้นะฮะก็คือไข่มันจะพุ่งไปอีกโรงงานหนึ่งนะแต่ตอนนี้คือเรายังไม่ได้ทำโรงงานเพราะฉะนั้นตรงนี้เราต้อง ทำระบบเปิดปิดก่อนนะครับ ซึ่งก่อนที่เราจะทำระบบเปิดปิดนะครับ เราจะต้องทำ รางอีข้างบนตรงนี้นะครับ ซึ่งก็ใช้ hopper เป็นจำนวนมากนะครับ แต่ก็ขอคิดแป๊บนึงนะครับ คือเนื่องจากว่าเวลาเรา run <laughs> พูดเหมือนเขียนโปรแกรมเลย เวลาไข่มันลงมาเนี่ย มันอยู่ตรงกลางนี้ใช่ป่ะ จากที่คิดไว้นะก็คือมันแบบว่ามันเดินมาตามเส้นนี้ใช่ไหมมันเดินมาตามเส้นนี้ปุ๊บนะครับ มาวนด้านนี้ พอวนด้านนี้เสร็จมาด้านนี้ต่อนะครับ ดูตาม พอมาด้านนี้เสร็จปุ๊บก็วนมาด้านนี้ต่อ พอด้านนี้เสร็จก็วนมาด้านนี้ต่อ ด้านนี้แล้วก็วนมาด้านนี้ ด้านนี้ก็วนมาด้านนี้ ด้านนี้ก็วนมาด้านนี้ คือจะวนยังไงก็ได้ แต่ตอนจบคือมันต้องวนมาด้านนี้ฮะ แล้วมันก็ลงรูตรงนู้นไปที่ผมเพิ่งอุดไปนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าอุดไปทำไมนะฮะ ก็กลัวตกอะทำไมอะ ก็คือกะว่าแบบมันจะวน แมวท่าไหนก็ช่างเถอะ แต่คือมันต้องมาลงรูตรงเนี้ย แล้ว <laughs> ปัญหาคือว่าเราจะทำยังไงนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องขอนับแป๊บ เพราะฉะนั้นเราต้องวนจากด้านนี้ลงไป ย้อนกลับมาตรงนี้ แล้วก็ย้อนกลับมาตรงนี้ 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 แล้วก็ต้องย้อนกลับมาตรงนี้ แล้วก็ต้องย้อนกลับมาตรงนี้ เพราะฉะนั้นจุดเริ่มของเราคือก็ต้องตรงนี้นะครับ ซึ่ง ว่ะ ก็เขียนป้ายแปะไว้แล้วนี่หว่า แล้วจะนั่นทำไมนะ แต่ปัญหาต่อไปคือว่าเห็นป่ะว่าท่อข้างบนมันต้องมีการเชื่อมต่อตลอดใช่ไหมแล้วไข่จุดเริ่มอะที่มันรับผลผลิตอะมันอยู่อีตรงนี้นะครับ แล้วเราจะวนมันไปยังไงเดี๋ยวต้องขอตรวจสอบก่อนนะฮะเอาสมมติเราวนมาด้านนี้วนมาด้านนี้นะครับวนมาด้านนี้ วนมาด้านนี้ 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 <laughs> นะครับ เพราะฉะนั้นก็คือตรงนี้เราอาจจะต้อง ต่อ hopper เนี่ยพอลงมาตรงนี้เสร็จให้วิ่งมาตามรางนี้นะครับ วิ่งมาตรงนี้เสร็จปุ๊บแล้วก็วิ่งไปสุดซอยนู้นแล้วก็ต่อเข้าวงจรแรกอะไรประมาณนี้ แล้วปัญหาต่อไปคือ hopper เราต้องใช้กี่อันเนี่ยขอนับแป๊บนะ one ไม่ใช่ดิมากกว่านั้นหนึ่ง อ่ะนับแป๊บนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 13ทำไม13ไม่เป็นด้วยคือคิดเลขแป๊บ1 2 3 4 5 6 7 8 9 13คูณ9ฮัลโหลนะครับ13คูณ9ทำไมต้องมานั่งคูณนะฮะคือจะได้ทำของมาทีเดียวไงขี้เกียจคาบหลายรอบนะครับก็คือใช้จริงๆเนี่ยมากกว่า117อันนะครับคือยังไม่รวมอย่างอื่นนะยังไม่รวมที่ว่าสายเดินทางมาตรงนี้นะถ้าสายเดินทางมาตรงนี้ด้วยเท่าไหร่1 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11เอาบวกไปอีก10ก็เป็น ทั้งหมดตอนนี้นะครับเราต้องใช้ทั้งหมด127อันนะครับแต่เราก็จะทำมาทั้งหมด130นะฮะ แล้วก็หารด้วย64นะครับเราจะต้องใช้ทั้งหมด2ชุด 2.03 ชุดนะครับ เราก็ทำมา3ชุดแล้วกัน จริงๆต้องทำมากกว่านั้นด้วยนะเพราะว่าข้างล่างนั้นเราต้องใช้อีกนะครับแล้วเราลงไงเนี่ยโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปนับข้างล่างด้วยแล้วกันข้างบนต้องใช้ 2.3 ชุด เอางี้แล้วกันอย่าไม่ต้องดีกว่าข้างบนใช้130อันแล้วมาดูข้างล่างดีกว่าว่าต้องใช้กี่อัน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 10นับใหม่แป๊บ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14ใช้ทั้งหมด14อัน14คูณ1 2 3 4 5 6 7 8 9 14คูณ9 14คูณ9ใช้ทั้งหมด126อันเอาเท่าข้างบนนะฮะเอาก็ตีซะว่าเป็น130นะฮะเอา130บวก130นะฮะเท่ากับ260 260หาร64มีค่าเท่ากับ4ชุดนะฮะ งั้นเราก็จะทำมาทั้งหมด4ชุดนะครับกับอีกครึ่งหนึ่งเลยละกันนะครับ แล้วมันพอไหมเนี่ยอ่ะโอเคนะครับเพื่อเป็น เพื่อความรวดเร็วในการ จะไม่เป็นการถ่วงเวลาในการชมนะครับเราจะ forward ภาพเร็วๆณบัดนี้นะครับในการ craft chest นะฮะ โอเค เอ๊ะเดี๋ยว อันนา โอเคนะ เราได้เจ้า chest มาแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปคือเราต้องไปทำ hopper นะครับ อ่ะไปทำ hopper ก่อนก็ได้นะฮะ เอางี้แล้วกันคือ ทำ hopper ก่อนแล้วกันวางให้เสร็จก่อนเนาะ เสร็จไม่เสร็จเสร็จหรือจะเสร็จหรือเปล่าไม่รู้เลยเนี่ยคลิปนี้เนี่ยเพราะว่ามันเยอะนะฮะ นี่แค่ รายละเอียดนี่แค่ตรงโอ้ยนี่แค่ตรงที่เก็บไข่นะจะคิดดูดิแม่งยังอลังการขนาดนี้แล้วถ้าเป็นระบบไก่อัตโนมัตินี่มันจะรับได้ไหวไหมเนี่ยเซิร์ฟจะดับไหมเนี่ยคือทุกวันนี้นะครับคือ ไม่อยากใช้คอมตัวเองนะครับคือสังเกตคือบางครั้งคลิปที่ผ่านๆมาคือมันอาจจะมีหลุดบ้างใช่ป่ะเพราะว่าไม่อยากใช้คอมตัวเองคือ แค่เล่นอะคิดสภาพดิไอ้ฟาร์มวัวมาหานรกตรงนั้นอะ แค่เล่นในเครื่องอะคือ CPU i7 นะฮะก็มันยังกระตุกอย่างเงี้ยแล้วถ้าสมมติเอามาเปิดเซิร์ฟด้วยเนี่ยแล้วมันไม่ค้างไปเลยเหรอฮะ เพราะฉะนั้นก็เช่าเซิร์ฟเวอร์นะฮะไปเช่าเซิร์ฟเวอร์เอานะครับก็ลงทุนนิดนึงนะครับเพื่อความลื่นในการถ่ายทำนะฮะ 1 2 3 4 5 40 40 45 ยัดสไลด์ตะเดวตะเดว <laughs> เราไม่เป็นหรอกเฮ้ยมีใครรู้จักไหมเนี่ยฮะถ้ามีใครรู้จักนี่แกนะเนี่ย แอบตักแกอีกแล้ว จะทำอะไรวะ เออ 40 40 45 อะไรยัดแต่เดวแต่เดวเราไม่เป็นนะเนี่ย 40 40 45 ปองปองปองยัดแต่ได้แต่เดวแต่เดว เดวเดวเดว มันต้องเอา ได้ยินเสียงเมื่อกี้ป่ะถึงโป๊ะ แป๊บหนึ่งนะ ปกติแล้วมันไม่ควรจะหยุดดิ ว่าเกิดโอเคนะครับสังเกตไหมฮะเมื่อกี้ network มีปัญหาเพราะอะไรเพราะไอ้ตอนเนี้ยเน็ตทูมันปรับปรุงอะไรอยู่สักอย่างนะครับ พอเรียกเนี่ย one two three four ไปติ๊ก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 คือบางคนบอกว่าเหล็กเหลืออยู่แค่นี้เองเหรอไม่ฮะนี่มาดูก่อน เหล็กมีเยอะกว่านี้อีก Block of Iron Block of Iron มีอีกปะวะ นี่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 ข้างบนตรงนี้อีก Block of Iron Block of Iron Block of Iron อุ้ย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  Block of Iron อันนี้ไม่เต็มนะครับ คือก็บอกแล้วว่ามันเยอะนะครับเอามาปูเป็นทางเดินยังได้เลยตอนนี้เดี๋ยว ทำอะไรต่อ อ๋อทำไอ้นี่ฮะปึ๊บปึ๊บปึ๊บจริงๆแล้วเราไม่ต้องมานั่งทำไมเราต้องมานั่งแบ่งอะตอมนะทำไมเราไม่แบบเอาเหล็กยัดไปเป็นก้อนนี้เลยนะ40 40 45 ยัดตะยัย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 เวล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  40 40 45
40 40 45 เจ็ดไอ้ลายตะแนวตะแนว 40 40 45 เจ็ดไอ้ลายตะแนวตะแนว
คือตอนนี้ก็รู้สึกดีใจนะที่ได้ระบายเหล็กออกจากคลังนะฮะเพราะมันเยอะมาก โอเคได้ hopper มาอ่ะยังไม่ เห็นปะเหล็กแล้ว iron มาอีกแล้ว เอ้ยไม่ใช่ บางใครไม่เข้าใจนะครับหรืออยากรู้ว่าไอ้คลิปเนี่ยมันทำยังไงนะครับกรุณาย้อนกลับไปคือสังเกตไหมอยากรู้อะไรนะกรุณาย้อนกลับไปนิดหนึ่งนะย้อนกลับไปไปดู playlist อะ ไปหาเอาอะกดปุ่มสับตะไคร้ก็ได้ นะฮะสับตะไคร้ให้มันหอมๆอะ subscribe นะครับหรือถ้าภาษาไทยก็ติดตามนะฮะกดปุ่ม subscribe กดปุ่มติดตามนะฮะแล้วมันก็จะแบบ เวลามีคลิปมาใหม่มันก็จะส่งเมลไปหาหรือเวลาเข้า YouTube มีคลิปมาใหม่มันก็จะเด้งขึ้นมาป๊อกอะไรประมาณนี้นะครับหรือถ้าเกิดสมมติใครอยากไปดูคลิปเก่าๆนะก็ไปดูได้เลยครับไม่มีใครว่านะครับไปดูตั้งแต่คลิปที่1เลยก็ไม่มีใครว่าเช่นกันนะครับจะยินดีอย่างมากเลยนะครับเพราะมันยังมีคนมาถามอีกนะครับว่าไอ้ฟาร์มเหล็กนี่มันสร้างยังไงนะครับก็สร้างมากับมือก็ย้อนกลับไปดูแค่นั้นมันก็จบแล้วนะ เอ๊ะเดี๋ยวนะถ้าสมมติ คุยนอกเรื่องนี้ถ้าใคร ยังถามอีกนะว่าคลิปนี้สร้างยังไงไอ้เหล็กเนี่ยสร้างยังไงแสดงว่ามันเป็นผู้ชมใหม่นะครับถ้าสมมติเป็นผู้ชมเก่ามันจะต้องติดตามตั้งแต่แรกนะครับ ต่อ นอกเรื่องมานานแล้วตึ๊บปิ้ว โอเคได้4ชุดอย่าง one two three four เฮ้ย1 2 3 4 5นับได้ไงวะ <laughs> มี5นะแต่นับได้ four หมายความว่าไงเนี่ยฮะสงสัยจะร้องเพลง 40 40 45 เยอะไปหน่อยนะฮะ ต่อไปนะครับเราอาจจะ คือกะว่าจะย้อนกลับไปนิดนึงไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่าคือจะทำไอ้นั่นไง redstone lamp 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 นะครับ lamp redstone lamp อะโคมไฟอะถ้า lamb เนื้อแกะ อร่อยเลย ก็เลยนะตรวจสอบก่อนมี glowstone อยู่ไหม glowstone ไม่มีมีแต่แค่ผง glowstone อย่างนี้หมายความว่ามีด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 ี มันรับของได้ไหมอะไม่ได้นะฮะ ก็สรุปคือมีรับ2อัน แล้วเกิดเราทุบตูดไก่แล้วมันจะได้ไหม คือมีตูดไก่แล้วมันน่าเกลียดอ่ะขอลองดูแป๊บนะฮะว่ามัน